สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มนะ ตอนนี้มาละมานะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ย ผมไปทำ quest รายวันมานะ เขาให้เปิด10 roll แล้วกดรอบเดียวคือมันออกตัวแดงมาเลยนะเนี่ย หลุดออกมาเลยเสาหลักเพลิง
ตึงจัด
เดี๋ยว buff ก่อน
ครับอย่าลืมบูทนะครับเออ
เดี๋ยวลืม boost อะไรบ้างวะ luck กับเยเอ้ย luck กับ
บูท
stat อะ
สตาร์สองอย่าง
จัดไป ไป เดี๋ยวลุยกันเลย
ไป ไป โอ้500,000เพชรมันต้องได้แล้วล่ะ
มีต้อง500,000มันจะไม่ได้ก็เกลือเนี่ย อันแรกเกลือไม่มีสีแดงเนี่ย เข็มปิดไป
เสียนะครับ
กดไปเลย ถ้าตอนได้ตัวแดงมันจะมีออร่าแดงๆขึ้นมาตอนไข่มันลงมานะ ไปลุยต่อ อยากได้ shiny บ้างอ่ะ เพื่อนผมเปิดได้ shiny นะ
โชคดีจัด
ขนาดไม่เติมนะ อะไรครับเนี่ย นี่ก็เกลืออีกอันหนึ่งอะ ไม่ใช่500,000นี่ไม่ออกอีกนะ
มันต้องได้แหละอย่างน้อยต้องได้ตัวธรรมดา ขนาดเบสยังออกเลย
มันไม่ใช่สำหรับกูนะเนี่ย เกลือแก เข็มปัดเลยอะ
เฮ้ยนี่เพิ่งเปิด ไปไม่กี่โลเองใจเย็น
เข็มปัดอะ
เกมนู้นตึงเกินไงเกมนี้
อะไรขึ้นนะเมื่อกี้
มันเล่น
เกลืออีกแล้ว
เอ๊ะอะไรวะ ถ้ามึงได้มึงจะรอดูชื่อไปเลยนะขึ้นเลยอะชื่อขึ้นก่อนมึงเปิดอีกอะ
เอ้ย ไม่เอากูปิดไปแล้ว มันไม่ลุ้นดีกว่า อ้าว
อ่าตัวเต็ม
อ๋อแชมป์เต็ม ขอขายแป๊บหนึ่งนะ ไป ลุยต่อ โคตรจะเกลือ
อื
เล่นเกมสุ่มอะไรแม่งเกลือทุกทีเลยนี่เกลืออีกแล้วเนี่ย
ม เกมแห่งความเกลือไอ้น้อง
เอ้ย เหลือ 480,000แล้ววะ
เพิ่งหมดไป20,000เอง
มันเกินไปอ่ะ
ตัวทองมา
เอ้ย มีฮอกมา แต่มันก็ไม่ได้ตัวแดงอยู่ดี เอ้ย มีออร่าสีแดงโผล่
อืม ดูตรงถ้วยรางวัลเนี่ยเพื่อมึงมี quest ได้เปิดเพิ่มอ่ะน่าจะใช่
ไม่เออเนี่ยใช่ใช่ใช่
เนี่ยเปิดได้เพิ่ม
เป็น9ตัวแล้ว เจ้าจัวส ไม่มา
ทอง
โคตร
ตัวทอง
เข็มปิดเลย มีฮอกมาเว้ย มาทำอะไรกัน ผมไม่ต้องการคุณครับ
ตัว มีหอกเสียใจนะ
เกลืออีกแล้วว่ะ อย่างว่ะ
อย่างนี้นะครับ อย่างก็
มันก็เกินไปเนี่ยบางที
ก็อย่างนี้แหละครับผู้
มา คืออะไรแก
เอามาน้องมา
เกินไปเปล่า เกม
โดนแล้วโดนเล่นเด็กก็โดนเล่น
เกลืออีกแล้ว
อย่าบรอ
ทำไมคนอื่นเขาเปิดออกง่ายกันจังวะ
อืม easy เลยนะ
เปิดไม่ออกเลย โอ้
ผมมันตรง
ไม่ออกอีกแล้ว 500,000 เพชรม่วง ดูซิจะออกไหม มันทำไมออกก็เกินไปเนี่ย
มีเรียกได้ว่าแบทเป็นราชาแห่งเกลือเลยนะ
ราชาเกลือ เปลี่ยนชื่อช่องเลยแล้วกัน
อืม
ราชาแห่งเกลือ 1% แต่ไม่ออกให้เลยอะ เกลือแก มีฮอกมา
ออกมาบ่อยเลย
เมียว เกลืออีกแล้วว่ะ
ไม่ต้องเสียใจ
คลิปนี้น่าจะมีคำว่าเกลือสัก100 รอบนะ
เกลือกับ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 เกลือ เฮ้ย
อะไรวะ โอ้ยสีแดงมาแล้วมาแล้วเว้ย
เห็นเลย
มาแล้วมาดาระ
เลย
เย้ ในที่สุดก็ออก ใส่แชมเปี้ยนให้ดูกันดีกว่า นี่ตัวใช้นี่ สีอะไรวะสีม่วงสีน้ำเงินวะ
ขาว
น้ำเงินม่วงนะ
หมายถึงว่าโม โมอืมใช่แต่
แล้วก็เป็น ซูซานโอสีขาวเฉยเลยแต่ตามเรื่องจริงมันเป็นสีฟ้าอันนี้ถูกแล้ว
โม
นะแล้วก็ไม่ได้ต่างกันมากแค่เปลี่ยนกันเสื้อผ้าแล้วก็
เป็น ร่างพิเศษ แล้วก็สแตท
ตัวซี่โครง
แล้วก็สแตท
stat มันเปลี่ยนอยู่แล้วแหละ แต่กูชอบไอ้ร่างแรกมากกว่าวะ
มัน เฮ้ยกูสปอนอะไรก็ไม่รู้ไอ้แบท
โยน Overhual นี่ไง
กู
อยู่ไหนวะ
กูกดใช้ไอเทมเมื่อกี้กูไม่รู้อะ
ไปดิไปดิไปฆ่ามันดิ
มันอยู่ไหนอะ
มาดิมาดิใส่เลยอูเลือด 10M อย่างงี้ก็สวยดิ
ไหวปะเนี่ย
โอ้โหโอ้ ไหวอยู่แหละค่อยๆตอดไป
ไม่ได้อยู่ได้อยู่เราตีเข้า
โอ้ยกูหลบไม่ทัน แล้วกูไม่ได้ใส่ตัวดีๆมาด้วย ใส่ตัวที่เอาไว้ฟาร์มแบบจะเก็บไว้เป็นคอลเลกชัน ไม่เป็นไร มันพุ่งชนดิ
เชี่ยเชี่ยแรงจัด
ใช่ ไม่รู้ว่าตายแล้วเลือดมันรีป่ะนะ อุ้ยชนทีโคตรแรง
เชี่ยแต่กูว่าตีแล้วน่าจะได้ของดีอยู่อะ
เออตัวเสกก็นี่ต้องตีหาที่เสกมาอีก
ต้องหาเขามัน
ไป
ใจเย็นๆนะอย่าตายนะ
ไม่ตายหรอก พยายามใช้บอลกิใส่อยู่ แต่เวลาชาร์จ skill เนี่ยโคตรเสียวเลยหลบไม่ได้ หลบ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 
เฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะมันจะพลิกตัวมัน ระวังนะ
มันจะปล่อย skill อะ ชาร์จบอลกีใส่เลย โอ้ยโดนอะไรปะวะ มันจะชน โอ้ยก็โดนได้ไงวะ
ระวังนะ
มันจะไอ้นี่แล้ววะกูทีเดียวตายวะ
มึงอ่ะ มึงก็ถอย
ระวังมันปล่อย skill
ยิวโดนกูยากกูหลอยไกลอ่ะ
เฮียเรายังเป็นไกออนกันอยู่นี่ว่า
ไอ้แบตระวังตายนะ
เออ หลบอยู่พยายามหลบ
อุ้ย ระวัง
ต้องปล่อยบอลกีใส่เรื่อย damage กูมีแค่บอลกีเลยที่แรงๆ
ทำไมกูมีแค่ดาบปะเนี่ย
โว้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 พุ่งชนไปแล้ว หลบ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 
อ๋อมันก็หลบง่ายเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
หลบง่ายหลบง่าย แค่ตอนแรกเราไม่รู้ pattern มันเฉย แต่กูชอบพลาดตอนที่เนี่ย
มันทำแบบ เออระวังระวัง
เวลากูชาร์จ skill เนี่ยกูหลบไม่ได้ไง
ท่าใหม่วะเมื่อกี้
ไม่รู้ว่ะมึง
ท่ากระโดดระวังนะ
อันนี้มันล็อกเป้าด้วยนี่ว่ะ ระวัง รอดปะน่ะ
ตาย
เดินมาเดินมากูยังอยู่อยู่ เลือดกูรีแล้วจะครึ่งหลอดแล้ว อ้าวมันเกิดไปยังอะ
อะไรเกิดวะ
ตัวมึงอะ
หึ ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
อ๋อ นึกว่าตาย กูโดนชน
เราเกือบตาย
กูไม่ได้ใช้ของไอ้นี่เลย พวกที่ใส่มา พวก stand พวกอะไร ยังไม่ได้ฟาร์มเลย เฮ้ย โอ้โห ตายแน่เลย นั่นไง กลับมาแล้วเว้ย โอ้ มาถึงก็จะชาร์จกันใส่กันเลย
โนเนีย เฮ้ย
โอ้ย เกือบตาย
กู skill อยู่ ระวังนะ เฮ้ยโอฮอนจะไปแล้วอ่ะ
เราตีไม่ทันเหรอวะ
กูเสียของฟรี
อ๋อ มีเวลาหมดนี่เอง
จบแล้ว
ต้องรีบใส่ เหลือกี่วิอะ30เหรอ
ตาย30 วิไม่ทันว่ะ อืม
ก็
แซดเลย
ถือว่าเป็น ค่าบทเรียน เอ้ย แต่ได้ของปะวะ ไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลย
โห ตีตั้งนานเหลือ3 ล้านเอง เนี่ย
ดูวิกิก่อนว่ามันได้ที่อะไรบ้าง
ถือเป็นบทเรียนไปแล้วกัน แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการสุ่มให้ดูนะ แล้วก็ตีบอสแถมไปด้วย ก็เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเนี่ย จะเป็นอะไรก็รอติดตามกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปไปฟาร์มด้วยนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลย ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปการฟาร์มด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย วิดพื้นอะไรวะ วิดมั่ง เจอกันครับ